เปิดคลิปเด็ดยูเครนงัดปืนต่อต้านอากาศยานสมัยสงครามโลกครั้งที่สองสู้โดรนเทพบินรบรัสเซียเหตุอเมริกานาโต้ส่งอาวุธไม่ทันวันที่สามเมษายนหกหกสำนักข่าว Top War News รายงานว่ากองทัพยูเครนเริ่มใช้ปืนต่อต้านอากาศยานล้าสมัยในสนามรบหน่วยรบยูเครนเริ่มใช้ปืนต่อต้านอากาศยานขนาดหนึ่งร้อยมม เค เอส สิบเก้า ที่ล้าสมัยโดยพวกมันได้รับการพัฒนาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และมีวัตถุประสงค์เพื่อการสู้รบทางอากาศกองทัพยูเครนมีปัญหาร้ายแรงไม่เฉพาะแค่เรื่องของกระสุนสำหรับระบบปืนใหญ่แบบตะวันตกเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงปืนธรรมดาด้วยที่ไม่มีเครื่องมือหรืออาวุธอื่นใดมาช่วยสนับสนุนการใช้ปืนต่อต้านอากาศยานที่ล้าสมัยนี้ได้ยิ่งไปกว่านั้นดังที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารระบุว่าปืนใหญ่อัตราจรทั้งชุดประกอบด้วยปืน เค เอส สิบเก้า กำลังถูกประกอบขึ้นในกองทัพของยูเครนพวกเขาวางแผนที่จะใช้มันเพื่อทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินโดยเฉพาะเนื่องจากไม่มีเป้าหมายการโจมตีทางอากาศที่ปืน เค เอส สิบเก้า สามารถสู้กองทัพรัสเซียได้ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการประดิษฐ์ยุทโธปกรณ์ที่นี่ปืนต่อต้านอากาศยานถูกยิงโดยตรงเพื่อต่อสู้กับรถถังแม้ในช่วงมหาสงครามสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งทำให้กองทัพขาดแคลนอาวุธต่อต้านรถถังอย่างหนักในยุคนั้นแต่ปัจจุบันกองทัพยูเครนไม่พบการขาดดุลดังกล่าวแม้แต่ในช่วงเริ่มต้นของการปฏิบัติการทางทหารพิเศษของสหพันธรัฐรัสเซียตะวันตกก็จัดหาอาวุธต่อต้านรถถังให้พวกเขาแต่การใช้ปืนต่อต้านอากาศยานที่ล้าสมัยกับเป้าหมายภาคพื้นดินเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงการขาดระบบปืนใหญ่ที่ทันสมัยและนี่ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงประสิทธิภาพของหน่วยงานป้องกันของพลทหารปืนใหญ่รัสเซียด้วยนอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโดรนแลนเซกกามิกาเซ่ที่นับว่าเป็นความสำเร็จของหน่วยรัสเซียโดรนเหล่านี้เพิ่งกลายไปเป็นนักล่าปืนใหญ่สไตล์ตะวันตกที่แท้จริง